สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่เอ่อเกิดขึ้นในหอคอยของพักเซจุนกับเพื่อนๆเขา
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้บันทึกมีแต่เรื่องน่าตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะ ทั้งภารกิจใหม่ ๆ การผจญภัยที่ไม่คาดฝัน แล้วก็ อืม การค้นพบอะไรแปลก ๆ ด้วย
ครับ เป้าหมายเราก็คือจะมาไล่เรียงเหตุการณ์กันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาล่ะ เริ่มกันที่ภารกิจแรกเลยไหมครับ เรื่องหาของกินนี่แหละ
ได้เลยค่ะ ก็เริ่มจากที่เซจุนส่งค้างคาวทองไปหาวัตถุดิบ ก็คือราเมงจากโลกภายนอก
อ๋อ ใช่ใช่ภารกิจหาเสบียง
ค่ะ ค้างคาวทองก็ไปถึงโกดังบนโลกนะ รวบรวมมาได้ต้องโหเป็นร้อยซองเลย
เยอะมาก
แต่เหมือนโชคไม่เข้าข้างค่ะ คือระหว่างเดินทางกลับผ่านมิติเนี่ย มันเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อย ของที่แบกมาก็เลยแบบว่าร่วงหายไปเกือบเกลี้ยงเลย
อ้าวเหรอครับ แล้วเหลือกลับมาเท่าไหร่เนี่ย
เหลือถึงมือเซจุนจริง ๆ แค่ห้าซองเองค่ะ
โห จากเป็นร้อยเหลือแค่ห้า แต่เห็นว่าแค่นั้นเซจุนก็ดีใจมากแล้ว
คือเรื่องที่เกิดกับกระต่ายดำ
ครับ
เจ้าน้องเล็กนี่เอง
เกิดอะไรขึ้นครับ
เขาอยู่ในห้องเก็บสมบัติแล้วเหมือน อืมมีอะไรดลใจให้ไปหยิบโฉนดที่ดินเก่าๆฉบับหนึ่งมาดู แล้วก็คลี่มันออก
แล้วยังไงต่อครับ
พอคลี่ปุ๊บ ฟึบ ตัวเขาก็ถูกว้าหายไปเลยค่ะ ไปโผล่ที่หอคอยขาวชั้น สี่สิบสาม นู่นเลย
โห ไปต่างหอคอยเลยเหรอครับ แล้วที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นดินแดนแบบหินสีขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ แล้วพอไปถึงปุ๊บนะ ก็เจอฝูงงูหินผุดขึ้นมาจากพื้นดินแบบเยอะมากเป็นกองทัพเลย
น่ากลัวแทนเลย ตัวนิดเดียวเอง แล้วเขาสู้ยังไงครับนั่น
ก็ใช้ค้อนคู่ใจกับทักษะเฉพาะตัวนั่นแหละค่ะ สู้กับงูหินไปเรื่อยๆ จนไปเจอตัวหัวหน้าฝูงที่มีคริสตัลสีม่วงๆบนหน้าผาก
จัดการหัวหน้าได้ไหมครับ
จัดการได้ค่ะ แต่พอกำจัดหัวหน้าฝูงได้ปุ๊บ กลายเป็นว่ามีตัวที่ใหญ่กว่าโผล่มาแทน เป็นอสูรผลึกขนาดยักษ์เลย ดูน่ากลัวมาก เหมือนเป็นสาวกแห่งการทำลายล้างอะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
โอ้โห สถานการณ์แย่ลงไปอีกแล้ว รอดมาได้ยังไงครับเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนั้น
ด้วยท่าไม้ตายสุดแปลกของเขาไงคะ จมกลายเป็นต๊อกซะ
ฮะ ตอกเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาเรียกวิญญาณนักทำต๊อกในตำนานออกมา สิบเอ็ด ตนให้มารุมทุบอสูรผลึกนั่นแหละค่ะ ลองนึกภาพตามสิคะ วิญญาณช่างทำต๊อก วิ่งไล่ทุบอสูรยักษ์ สุดท้ายอสูรก็แตกสลายไป
เหลือเชื่อจริง ๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะใช้วิธีนี้ได้ผล แล้วการชนะครั้งนี้มันส่งผลอะไรกับทางเซจุนบ้างไหมครับ
ส่งผลเต็มๆเลยค่ะ เพราะกระต่ายดำเป็นสัตว์เลี้ยงของเซจุน พอกระต่ายดำพิชิตพื้นที่ได้ เซจุนก็เลยกลายเป็นเจ้าของโฉนดเหมืองเกลือบนชั้น สี่สิบสาม ของหอคอยขาวไปด้วยอัตโนมัติเลย
อ้าว ได้ของดีมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน แล้วกระต่ายดำล่ะครับ กลับมาได้หรือยัง
นั่นแหละค่ะปัญหา คือการจะพากระต่ายดำกลับมาเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย ต้องใช้พลังงานมหาศาลจากไคเซอร์ แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องการเปิดประตูมิติด้วย
กลายเป็นว่าต้องมีภารกิจใหม่ซ้อนเข้ามาอีก แล้วใครจะเป็นคนรับหน้าที่นี้ล่ะครับ
ก็ต้องเป็นพี่ชายที่แสนดีอย่างทีโอไงคะ เขาอาสาไปหาโฉนดที่ดินของหอคอยดำ ซึ่งเหมือนเป็นกุญแจสำคัญในการพาน้องชายกลับมา
ภารกิจของ ที โอ เริ่มที่ไหนครับ
ทีโอเริ่มที่โกดังเก็บของร้างแห่งใหม่บนชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ตามคำแนะนำของทารุ
โกดังร้างอีกแล้ว ฟังดูไม่น่าปลอดภัยเลยนะ
ก็ไม่ปลอดภัยจริง ๆ ค่ะ ที่นั่นมีวิญญาณร้ายอยู่เยอะมากเลย แต่ทีโอก็คือ ทีโอ ค่ะ ฉลาดเป็นกรด เขาใช้ไหวพริบ แล้วก็ได้การลอนกบรับใช้ช่วยด้วย ก็เลยควบคุมวิญญาณร้ายพวกนั้นให้มาช่วยหาของแทนได้
โอ้โห พลิกสถานการณ์เก่งจริง ๆ แล้วเจอไหมครับโฉนดที่ว่า
เจอค่ะ เจอโฉนดที่ดินหนึ่งฉบับตามที่ต้องการเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น
ยังมีต่ออีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทีโอบังเอิญไปได้ยินเรื่องการประมูลโฉนดที่ดินที่สมาคมพ่อค้าเร่ร่อน พอดีก็เลยมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที แล้วก็ เออ ไปมีเรื่องกระทบกระทั่งกับเจโต หัวหน้าเผ่าอินทรีเข้าจนได้
ไปมีเรื่องกับหัวหน้าเผ่าเลยเหรอ แล้วเจรจากันยังไงล่ะครับเนี่ย
ก็เรียกว่าเป็นการเจรจาแบบกึ่งข่มขู่เล็กๆละมั้งคะ สุดท้ายด้วยคารมของทีโอหรืออาจจะพลังกดดันก็ไม่แน่ใจ เจโตก็ยอมซื้อโฉนดที่ดินให้ทีโอถึง ห้า ฉบับเลย
ห้าฉบับ สุดยอดไปเลย ได้เกินเป้าอีกนะเนี่ย แล้วมีโฉนดอะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งโฉนดที่ไม่ระบุที่มาแน่ชัด แล้วก็มีโฉนดลึกลับจากหอคอยเขียว ที่เอ่อจู่ๆก็โผล่มากลางงานประมูลด้วยค่ะ
โห เรื่องมันไปไกลถึงหอคอยเขียวแล้วเหรอเนี่ย น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วกลับมาที่ฟาร์มบ้าง ระหว่างที่ทีโอไปผจญภัยเนี่ย เซจุนทำอะไรอยู่ครับ
เซจุนก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ ทำฟาร์ม ทำอาหาร เขากำลังเพลิดเพลินกับราเมงห้าซองนั่นแหละค่ะ แล้วก็เกิดไอเดียอยากลองทำเมนูใหม่ชื่อว่า ผัดปลาหมึกกรีดร้องสุดนรก
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วครับ ใช้พริกอะไรทำเนี่ย
ใช้พริกชงยางสงบเงียบค่ะ ผลก็คือสมชื่อเลย สัตว์ต่างๆ ที่ลองชิมนี่กรีดร้องโหยหวนกันใหญ่เลยค่ะ แต่แปลกที่หยุดกินไม่ได้ เหมือนมันมีฤทธิ์เสพติดอะไรสักอย่าง
มีใครกินแล้วชอบไหมครับ
มีคูเองขี่ค่ะ เจ้านั่นดูจะอร็ดอร่อยเป็นพิเศษอยู่ตัวเดียวเลย
<laughs> นอกจากการทำอาหารมีอะไรขึ้นเกินในฟาร์มอีกไหมครับ
มีค่ะ เรื่องการค้นพบใหม่ ระหว่างที่กำลังเก็บเกี่ยวมันฝรั่งอยู่ เซจุนก็บังเอิญไปสร้างมันฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่ามันฝรั่งพิษค่ะ
มันฝรั่งผิด ฟังดูไม่ดีเลยนะครับ
ค่ะ ลักษณะมันจะเป็นหัวสีดำๆคล้ำๆ มีพิษร้ายแรงระดับ เอ เลย แต่ถึงจะชื่อน่ากลัวแล้วก็มีพิษเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะคะ คือเอาไปปลูกร่วมกับพืชล้างพิษอื่น ๆ ได้ ช่วยเพิ่มผลผลิต การค้นพบนี้ก็ทำให้เซจุนได้ค่าสถานะเพิ่มด้วย
ฟาร์มของเซจุนนี่มีอะไรให้ลุ้นตลอดเลยนะครับเนี่ย
ยังค่ะ ยังมีเรื่องระทึกอีกนิดหน่อย คือเซจุนไปเจอโฉนดที่ดินตกอยู่ในไร่ต้นหอมล้างพิษเข้า
อีกแล้วเหรอโฉนดอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็กำลังจะเอื้อมมือไปหยิบแล้วด้วยความสงสัย โชคดีมากๆที่ไคเซอร์มังกรดำมาเห็นเข้าพอดี รีบบินมาห้ามไว้ทัน
ทำไมเหรอครับ มันเป็นอะไร
มันเป็นกับดักเวทมนต์ค่ะ ที่บราเคียโอมังกรเขียววางเอาไว้ ถ้าเซจุนแตะโดนเมื่อกี้ คงถูกส่งไปหอคอยเขียวทันทีเลย รอดไปแบบหวุดหวิดจริง ๆ
เฮ้อ ลองออกไปที เกือบไปแล้ว สรุปว่าช่วงเวลาสั้นๆ นี้มีแต่เรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทั้งกระต่ายดำที่ไปติดอยู่หอคอยขาว ทีโอที่ไปทำภารกิจได้โฉนดมาเพียบ เซจุนที่ค้นพบทางอาหารใหม่ มันฝรั่งใหม่ แถมเกือบโดนส่งไปหอคอยเขียวอีก
ใช่ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เลยค่อนข้างซับซ้อน กระต่ายดำยังอยู่ที่หอคอยขาว แต่ก็ได้โฉนดมาหลายใบ ซึ่งอาจจะใช้ช่วยได้ เซจุนก็ได้ทรัพยากรใหม่จากหอคอยขาวมาคือเกลือ แล้วก็ได้มันฝรั่งพิษ แต่ขณะเดียวกันภัยจากหอคอยเขียวก็ดูจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
มันทำให้เห็นชัดเลยนะครับว่าหอคอยต่างๆ เนี่ยมันเริ่มเชื่อมโยงถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ทั้งแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจ ผ่านทั้งเรื่องทรัพยากรโฉนดหรือแม้แต่กับดัก
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า การเชื่อมต่อที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างหอคอยต่างๆ ทั้งหอคอยดำ หอคอยขาว แล้วก็หอคอยเขียวเนี่ย มันจะส่งผลกระทบ หรือเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และความท้าทายที่เซจุนกับเพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่ในหอคอยดำของพวกเขา เป็นในทิศทางไหนกันแน่ อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ